สวัสดีจ้า ครัวบ้านๆบ้านท่งจ้า มื้อนี้สิมีเมนูหยังมานำเสนอ รอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้า เห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดผัดผักรวมเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆ ใส่วิญญาณหมูจักหน่อยเนาะจ้า จ้า อันดับแรกเฮาก็มาหั่นผักเลยเนาะจ้า ผักเป็นแบบนี้เนาะจ้า หั่นดากมันออกเนาะจ้า ข้างล่างใบมันนะคะ แล้วก็แงะออกอย่างนี้ แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮาก็ปาดจั่งซี้เนาะจ้า เพราะมันเป็นผักดอกเนาะจ้า ใส่เขียงมันก็สิมุ่นเนาะจ้าเนาะ เอามือค่อยปาดจั่งซี้เนาะจ้า จั่งซี้เนาะจ้า จ้า หั่นออกมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้า เฮาก็มาแช่น้ำเกลือเนาะจ้า แช่น้ำเกลือแล้วๆ บัดสิเฮาสิเฮ็ด เฮาก็ล้างน้ำออกแล้วก็ไปผัดเนาะจ้า ต่อมาก็คือเห็ดหูหนูเนาะจ้า เฮาก็สิปาดฮากมันออกจั่งซี้เนาะจ้า ปาดฮากมันออกแล้วก็หั่นแบ่งจั่งซี้เนาะจ้า ออกมาเป็นแบบนี้ หั่นออกมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้า จ้า แครอทก็สิหั่นเฉียงๆเนาะจ้า หนูก็สิมักหั่นเฉียงๆเนาะ เฮาก็หั่นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ จ้า ออกมาก็สิเป็นจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ มันก็สิได้ผัดอร่อยแซ่บเนาะจ้า มะเขือเทศก็ตามสบายเลยเนาะจ้า ครึ่งเดียวก็พอเนาะจ้า เพราะว่ามักใส่มะเขือเทศแบบนี้เนาะจ้า มะเขือเทศสีดา บักเล่น จ้า มาถึงคิวหมูสามชั้นของเฮาเนาะจ้า เฮาก็หั่นธรรมดานี่แหละเนาะจ้า ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ ผู้ใดมักตอนน้อยก็ซอยตอนน้อยเนาะจ้า สำหรับหนู หนูก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็มาเฮ็ดหั่นตรงกลางปึ๊บ มันก็สิพอดีเนาะจ้าเนาะ จ้า หั่นออกมาแล้วก็สิเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ จ้า ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะใส่ไฟเนาะจ้า ใส่น้ำมันไว้เนาะจ้า บัดนี้เฮาก็มาใส่กระเทียมเลยเนาะจ้าเนาะ จ้า กระเทียมเหลืองหอมแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เฮาก็เอาหมูเฮาใส่ลงไปเลยเนาะจ้า หมูหนูก็สิบ่หมักเนาะจ้าเนาะ บ่ได้หมักก่อนเนาะจ้า ใส่หมูลงไปแล้วก็สิใส่ผงนัวเลยเนาะจ้า เอ้ย ผงปรุงรสจ้า ขั่วเลยเนาะจ้าเนาะ สูตรไผสูตรมันล่ะเนาะจ้าเนาะ จ้า หมูสามชั้นก็สิมีความหยาบแหน่เนาะจ้า เฮาผัดจนว่ามันนุ่มแล้วจักหน่อย เฮาก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยเนาะจ้าเนาะ จ้า ได้ที่แล้วเฮาก็ใส่ผักที่เป็นแข็งๆนี่ลงก่อนเลยเนาะจ้าเนาะ ผัดเนาะจ้า ต่อด้วยแครอทเลยเนาะจ้า แล้วก็ข้าวโพดอ่อนเนาะจ้าเนาะ ผัดให้เข้ากันดีเนาะจ้า สักพักหนึ่งเฮาก็ใส่เห็ดหูหนูเลยเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮาก็มาปรุงเพิ่มเนาะจ้า ซอสหอยเลยจ้า ซีอิ๊วขาวเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ซอสจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่มักหวานบ่มักหวานเนาะจ้ะ แต่ว่าผัดผักเฮามื้อนี้ก็เอาหลายแน่เนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ช้อนหนึ่งก็พอดีจ้ะ ผัดได้จักคราวหนึ่งเฮาก็ใส่บักเขือเทศ หรือว่าบักเขือเครือเฮาลงเลยเนาะจ้ะ จ้า สีสันน่ารับทานแล้วเนาะจ้ะ อีกจักบึดเฮาก็เสร็จเนาะจ้ะเนาะ กะว่าผักสุกทุกอย่างเนาะจ้ะ รสชาติเพิ่นก็สิออกแบบอารมณ์ผัดเปรี้ยวหวานแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ สิแบบว่าผัดผักเลยก็บ่แม่นเนาะจ้ะ มีความเปรี้ยวของบักเขือเล่นเฮาจักหน่อยเนาะจ้ะ จ้า ผัดผักของเฮามื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เสิร์ฟคู่กับพริกน้ำปลาแล้วก็ข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะจ้ะ แซ่บอย่าบอกไผเลยจ้า หน้าตาและสีสันก็น่ารับประทานอยู่เนาะจ้ะ <laughs> พอไปวัดไปวาอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ขอโตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หนูนำเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปอีหลีแล้ว บ๊ายบายจ้า